ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยนะคะ
อีกมั้งไปอีกไปอีกนี่เข้าขายชาผัก
เด็กเองเขาเรียกว่าพวกใต้ตามแดงเนี่ย
ที่จอดรถเยอะๆนี่นะมั้ง นั่นน่ะใหญ่ๆมันมา
นู่นป่ะรถจอดนู่นป่ะ
นี่ที่รถเดียวเข้ามาหรือเปล่า
เกเกโรมาตั้งรถนั้นก้าวไหนเดียว
ไม่รู้แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
ห้วยเจ๊งอาจจะเลี้ยวจะเลี้ยวควาย
วัดห้วยเตง
วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกแล้วนะคะ
ขี้อยู่มั้ง
ทุกคนช่วงนี้มานครศรีธรรมราชบ่อยมากเลย
โอ้ยไม่วะ
นี่มีคุณแม่ด้วยนะคะ
เออ
นี่ สวยนะคะคนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ออกจากบ้านน้องจอยกินของร่อยนะ ถ้าพูดภาษาใต้พูดว่าไงนะแม่กินของร่อย
กินของร้อย
พูดภาษาใต้
กินของร้อย
ร่อยจังหู
ร้อยจังโง่
เออ อันนี้จังหูดูปากก็รู้นะ
มาจังอู้ปะจังอู้
กินร้อยจังหู
ว่า
อย่าอย่าว่าย่อไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
คือมันเป็นคล้ายๆกับสตรีทฟู้ดนะทุกคนอยู่ในสวนเป็นมังคุดอะไรพวกนี้เป็นอยู่ใน
กินร้อยจังหู
จัง
สวนเลยเมื่อกี้พาไปชมบรรยากาศแล้วนะคะ
จัง
แล้วก็ตอนนี้กำลังออกมาแล้วก็เดินทางมาที่คาเฟ่นะคะ ซึ่งอยู่ในโซนนี้หมดเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่
เอาเดี๋ยวกันไป
คาเฟ่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปบรรยากาศข้างๆก็จะเขียวขจีธรรมชาติสวยขนาดนี้เลย
เปิดใหม่แล้วบอกว่าเนี่ยทำนี่อยู่เนี่ย นี่ป่ะนี่อะไร
ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ค่ะ
สำ อันนี้สำนักปฏิบัติธรรมห้วยเต็ง
อ๋อ
แม่พาไปเอ็นโนตรงนี้เรื่องไหนด้วยฮะนั่นเละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่ที่คาเฟ่ภูเตงนะคะส่วนตอนนี้ก็เป็นอยู่ที่ลานจอดรถนี่เอ็มใจดูนี่เป็นลานจอดรถนะคะ ซึ่งลานจอดรถของเขาค่อนข้างจะกว้างนะทุกคนขึ้นควรมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ภูเตงอยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ในโซนที่เป็นลานจอดรถนะคะ เอ้า
โอ้นี่น้ำท่วมไหมไม่ท่วมนี่กันวะดิ
ตรงนี้ก็เป็นสวนทุเรียนเนาะที่เขาปลูกแล้วก็คาเฟ่จะอยู่โซนด้านในนะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดิน ไปกัน
ป่าไปเลย
<laughs>
นี่แล้ว
มันมาใกล้แต่เดียวแต่เดียววิวสวย
ทราบป่ะ
พาคุณแม่มาเที่ยวด้วยนะคะทุกคนนี่สวยๆเดินอยู่ข้างหลัง
ฝนตกทีวะ
<laughs> อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตกหรือว่าคือ
เนี่ยตรงนี้
อย่าเรียกนี่ว่า
คุณแม่คะคุณแม่
อาโทรศัพท์
ว่า ถ่ายรูปละ
บรรยากาศดีมากทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็ ฝนค่อนข้างจะตกนะ
แล้วก็ไปคนเดียว
เอา ชา
สวัสดีครับ
เอาเป็นชาไทยสอง
ได้ครับ
แล้วก็อะไรนะ
ชาพีชหนึ่ง
ชาพีชหนึ่ง
ครับ
โกโก้หนึ่ง
เอสเอสหนึ่ง
ครับ
เอสหนึ่ง
เอสเปรสโซ่เย็นนะครับ
ค่ะ
ชาพีชหนึ่งโกโก้เย็นหนึ่ง แล้วก็เอสเปรสโซ่เย็นหวานปกตินะครับ เป็นทั้งหมดห้าแก้วนะครับลูกค้า ทั้งหมดสามร้อยสามสิบห้าครับ สแกนจ่ายนะครับลูกค้านี่ครับ
พอไหม
ด้วยน้ำจ่าย
มันจะออกมันมัน
เรียบร้อยนะ
เดี๋ยวเรารับไปเสร็จนะครับลูกค้า นี่ครับ ครับ
สั่งเสร็จนะคะ เขาก็จะให้คิวมาแล้วเดี๋ยวตัวนี้มันจะลองแล้วเราก็ค่อยมารับตัวชากาแฟที่เราสั่งนะทุกคน บรรยากาศด้านในร้าน อันนี้โซนห้องแอร์นะเขาจะมีสองโซนก็คือเป็นโซนห้องแอร์แล้วก็ outdoor
น้องไม่น้องไม่ต้องรับ
คนไหนดีครับ
ไม่ไม่ต้อง จ่ายกาข้าวกันนะไม่ไม่ตอนนี้
ยังไงเนี่ย นี่นะครับโอเคได้
สามารถออกไปด้านนอกได้ด้วย อืม
ไปมาจากวันปีจ้อยป้ามัน ค่ะ สีมีหลายอย่างค่ะแม่ค่ะ
ทุกคนอันนี้รู้จักกันไหมคะ ชื่ออะไร อันนี้เอาไว้สำหรับบดแป้งไว้สำหรับเป็นของคนสมัยก่อนนะคะ ภาษาใต้เขาจะเรียกว่า ครกบดแป้งอ่ะแต่ภาษากลางเรียกว่าโม่บดแป้งนะคะทุกคนนี้เขาจะเอาแป้งใส่ลงไปในรูเนี่ย แล้วก็บด แป้งก็จะออกมาตามช่องนี้นะคะ ก็จะเอาแป้งเนี่ยไปทำขนมต่างๆ
ภูเตงคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งโซน outdoor และโซนห้องแอร์ค่ะ วิวธรรมชาติภูเขามองได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลย ลมเย็นสบายสดชื่นนะคะ เหมาะกับการมานั่งจิบกาแฟฟังเสียงลมและเก็บภาพสวยๆกันค่ะ ทางร้านนะคะตกแต่งด้วยโทนอบอุ่นผสมความวินเทจนิดๆทำให้เราดูสบายตาค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย ไม่ว่าเรานะคะจะมาคนเดียวคู่รักหรือกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ก็ได้รูปสวยทุกมุมแน่นอนค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีทั้งกาแฟหอมๆแล้ว ยังมีขนมเบเกอรี่และเครื่องดื่มหลากหลายด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เครื่องดื่มที่เป็นเมนูน้ำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะมีเครื่องแจ้งเตือนนะคะ เวลามีเมนูของเราสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปรับที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็มาอยู่ที่คาเฟ่ภูเตงนะคะ ซึ่งทุกคนที่นี่ก็มีน้ำตกด้วยภูเขาด้วย แล้วก็มีคาเฟ่มีวัดมีหลาย ๆ อย่างนะคะ นี่ได้กาแฟมาเรียบร้อย เอ็มสั่งเป็นโกโก้นะคะ แล้วก็ที่นี่นอกจากมีอ่าชากาแฟโกโก้น้ำผลไม้อะไรต่างๆ แล้วก็ยังมีพวกเบเกอรี่ด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งวิวที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นโซนแบบภูเขาอารมณ์ที่เรามานั่งอยู่ก็คล้าย ๆ กับไปเที่ยว ที่เขาใหญ่นะคะทุกคน นี่เราลองมาชิมดู อืม เอ่อ สั่งหวานปกติก็ค่อนข้างจะหวานนิดนึงนะ <laughs> ถ้าใครไม่กินหวานนะ ก็ให้สั่งแบบว่าหวานน้อยนะคะทุกคน ก็จะอร่อยมาก นครศรีธรรมราชนะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่แบบว่าตอนนี้แบบเหมือนได้ได้รับการพัฒนานะคะ แล้วก็ปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งที่อยากแนะนำให้มาเที่ยวกันเลยนะ ซึ่งมันจะมีแบบ ทะเลภูเขาน้ำตกคาเฟ่ ครบครันในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
สำหรับวันนี้เอ็มก็ทิ้งท้ายไว้กับภาพบรรยากาศสวยๆที่ภูเตงคาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TampaiReview ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย